สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ2 ทุ่มตรงแบบนี้นี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราจะได้พูดคุยกันครับก่อนที่จะเจออาจารย์เสรีนะครับ คุยกันเรื่องช่องทางการสื่อสารหน่อยใครที่ชมสดอยู่นะครับคุณกำลังอยู่กับ True 71 และ 48 นะครับใครที่ชมรีรันหรือผ่านเว็บไซต์นะครับเข้าไปชมได้ที่ www.superent.co.th ก็ได้นะครับใครที่อยากจะถามคำถามอาจารย์หรือทักทายช่วงนี้เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะเราไม่ได้ไปรวมก้อนไว้ที่ท้ายรายการอย่างเดียวกลางๆท้ายเบรก1เบรก2เราก็ตอบครับ 464-2200 ส่งข้อความของคุณมาเดี๋ยวทยอยตอบให้สุดท้ายหลายคนชื่นชมการเขียนจดหมายเดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอนะครับก็เขียนจดหมายมาได้ถ้าจดหมายไหนถูกใจพวกเราได้มาตอบในรายการนะครับเราก็จะมีของที่ระลึกให้ด้วย เรียบร้อยเรื่องช่องทางการสื่อสารตอนนี้ต้องทักทายอาจารย์แล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์พร้อมแล้วและก๊อฟก็จะขออนุญาตเปิดประเด็นดราม่าส่วนตัวของตัวเองอาจารย์
เอาเลย
ก็ไม่ได้เรื่องใหม่แต่พอดีอาจจะเป็นเรื่องใหม่ของคนในสังคมที่เป็นพวก Facebook ทั้งหลายมันเป็น
อ่ะ
Facebook ของมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อ๋อ
ที่ชื่อว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมจพ.เขาก็โพสต์แหละเป็นข้อความเหมือนกับ มีบัณฑิตสาวประเภท2คนหนึ่งเขาซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
อืม
ก็แต่งกายเป็นชุดบัณฑิตหญิงนี่แหละครับ คือจริงๆวันซ้อมใครเคยรับปริญญาก็จะทราบว่าเป็นวันเหมือนซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะตรวจเสื้อผ้าหน้าผมด้วยว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างนั้นใช้ไม่ได้แล้วบอกให้เราแก้ไข ซึ่งในรุ่นพวกก๊อฟเนี่ยไม่มี Facebook วันซ้อมเราก็โอเคเดี๋ยวแก้ไขให้วันจริงแต่พอมี Facebook เกิดขึ้นมาปุ๊บ Facebook เนี้ยเป็น Facebook ของมหาลัยด้วยแล้วเขาเขียนว่าวันนี้เธอจัดเต็มมีรองของคณะกรรมการจัดการด้านบัณฑิตครับซ้อมไป2รอบสแกนไม่เจอรอบที่3จ้องไว้แล้วไม่พลาดดูเต็มๆว่าเธอเป็นหญิงหรือชายพอโพสต์อันนี้ลงไปซึ่งมันเป็นเพจของมหาลัยอาจารย์เป็นเพจของฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยก็มี
ค่ะ
ความคิดเห็นแหละแง่บวกแง่ลบเต็มไปหมดท้ายที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ๆเขาก็ลบโพสต์นี้โดยไม่ได้มีข้อแก้ตัวว่าคือมันมีคนมาให้ความคิดเห็นบวกลบบวกลบสิ่งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเพจนี้ทำก็คือฉันลบไปดื้อๆลบไปดื้อๆเรื่องไม่จบครับก็มีสมาชิก Facebook รายหนึ่งก็แสดงความเห็นโต้ตอบระบุว่าคิดแล้วว่าต้องมีลบโดยไม่แจ้งใดๆจากเพจทางการเพจนี้ผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหากกระทำผิดกฎของเธอครั้งนี้การที่เธอมีเพศสภาพโดยกำเนิดเป็นชายก็ขอให้ประเด็นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะตั้งคำถามต่อ สถาบันการศึกษาว่ามีความเป็นไปได้มากหรือน้อยที่กฎแคบๆที่หลอกตัวเองกันมาตลอดว่านี่ครับโลกนี้มีเพียงแค่ชายหญิงจะได้รับการแก้ไขเพื่อให้เท่าเทียมกันนั้นเริ่มต้นจากเรื่องพื้นๆเช่นนี้แหละครับ <sighs>
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะ เด็กคนผู้หญิงคนเด็กคนเนี้ย
ครับ
ที่เขาแต่งหญิงคนเนี้ยเขาอธิบายว่าเขาได้ขออนุญาตแล้ว
อ่าฮะ
ในการจะแต่งอย่างนี้ในวันซ้อม นะคะ ในวันจริงเนี่ย เขาพร้อมจะตัดผมแล้วก็แต่งชาย
อ่า ครับ
ทีนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไง จึงทำให้เรื่องนี้มันไม่ปรากฏ
มัน อ่าฮะ
นะคะ ก็เลยทำให้เกิดมีการต่อว่าต่อขานกัน แต่อย่างไรก็ตามพี่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรใด ๆ ก็ตาม ควรจะรู้ว่า เมื่อวันที่ 9 ตุลาที่ผ่านมา กฎหมายเรื่องความทัดเทียมทางเพศ ได้ประกาศใช้แล้วในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งหมายความว่า ทุกคน ทัดเทียมกัน
อือฮึ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม
ครับ
นะคะ แล้วคนที่เขาเขียนนั้นนะเขาเขียนถูกว่า ในเวลานี้คงหมดเวลาที่เราจะคิดว่า เพศมีเพียงหญิงและชาย
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นเพียงทางสรีระ แต่ถ้าเชิงจิตวิทยา มีเป็นสิบๆเลยครับ
ใช่มี <chuckles> ซ่อนอยู่ในเพศชายและเพศหญิงมากมาย
นะ มีชายรักชายที่เป็นรุก มีชายรักชายที่เป็นรับ มีชายรักชายที่ทั้งรุกและทั้งรับ แล้วยังมีไบเซ็กชวลแล้วก็ยังมีชายแท้ ยังมีหญิงแท้ ยังมีหญิงเลสเบี้ยน ที่เป็นทอม ยังมีหญิงเลสเบี้ยนที่เป็นดี้เห็นไหม
แล้วก็เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยอะไรที่เขารักกันแต่งหญิงทั้งคู่มัน
ก็นี่ไงก็คือเลสเบี้ยนไง
รวมไปหมด
นะฮะเพราะฉะนั้นความหลากหลายทางเพศเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างทั้งเพศสภาพ และมีความแตกต่างทั้งพฤติกรรมทางเพศ
ครับ
เพศสภาพก็อย่างเช่น เป็นเก้งกวาง
อือฮึ
นะคะ มีพฤติกรรมชายรักชาย แต่แต่งตัวเป็นผู้ชายกริยาเป็นผู้ชายแบบชนิดไม่มีใครจับได้
ครับ
แล้วก็มีอย่างพวกเรานี่แหละ คือแต่งชายแต่กริยาท่าทางคนดูออก
อืม
นะว่าเป็นกระเทยหรือเป็นชายรักชาย แล้วก็ยังมีคนที่แต่งหญิงไว้นมผมยาว แต่ยังไม่ได้เฉาะ นะคะ แล้วก็มีแต่งหญิงไว้นมผมยาวที่เฉาะแล้ว
เฉาะแล้ว
เห็นไหม
มันเยอะแยะไปหมด
มันเยอะมาก
มันเยอะมาก
ทั้งเพศสภาพและพฤติกรรมทางเพศมีความหลากหลาย
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เรื่องพฤติกรรมทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะไปใส่ใจ พฤติกรรมของคนอื่น
ใช่ครับ
พูดง่ายๆ เมื่อคืนเขาไปนอนกับใครมาเขาทำอะไรไม่ใช่เรื่อง เจ้าตัวก็ไม่เล่าคนอื่นก็ไม่ควรจะถาม
ครับ
นะครับ ส่วนเพศสภาพที่เราเห็นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะ ไปรังเกียจรังงอนว่าเอ๊ะทำไมเป็นชายแต่งหญิงทำไมเป็นหญิงแต่งทอมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่
ครับ
นะคะ ทุกคนมีเสรีภาพตามกฎหมายที่ประกาศใช้ไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาปี 2558 ครับ
เนาะเรื่องนี้ก็เป็นคำถามที่ถามมหาลัยแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ครับล่าสุดนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สมชายเวชกรรมครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาเขาก็ชี้แจงว่าแอดมินเนี่ยโพสต์ไปเมื่อ4 วันที่ 4 ที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นคณะกรรมการก็ได้เรียกบัณฑิตคนนี้เข้ามาพูดคุยนะครับก็ตกลงว่าวันจริงทำตามกฎไม่มีการด่ากันนะครับแล้วก็ได้มีการเรียกผู้ปกครองบัณฑิตมาแล้วก็เพื่อขอโทษกันไปแล้วเรียบร้อยเพียงแต่ว่า พอมันเกิดขึ้นกับบุคคลที่เป็นถึงคนที่จบปริญญาตรีแล้วเราเหมือนเราทำงานกับคนที่มีความรู้แบบนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องว่าในโลกนี้มันมีเพศมากกว่า1 2มัน น่ากลุ้มใจไหมอาจารย์
คือวันนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ 9 เขาประกาศใช้นะคะเขาก็มีการสัมมนากันที่สภาพี่ก็ไปด้วย
ครับ ครับ
นะคะ ประเด็นของพี่ที่พี่บอกเขาไปก็คือบอกว่า นี่คือการที่เราได้รับการยอมรับทางกฎหมาย แต่ว่าเราไม่มีทางที่จะได้การยอมรับทางสังคมโดยดุษณีนะคะมันจะต้องมีคนที่ต่อต้านเราเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายรับเราแล้วกรุณาทำกิจกรรมรณรงค์ให้คนยอมรับด้วย เพราะว่าการที่เราได้รับการยอมรับทางด้านกฎหมายแต่ถ้าคนยังมีอคติ เราก็ต้องเผชิญปัญหายกตัวอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเกิดว่าก๊อฟไปสัมภาษณ์ทำงาน คุณสมบัติในแง่ของความรู้ทักษะดีหมด แล้วเขาไม่รับก๊อฟเข้าทำงาน เขาจะบอกเหรอเขาไม่รับก๊อฟเพราะก๊อฟเป็นกระเทย
เขาไม่มีใครบอกเราหรอกใช่ไม่มีใครบอกเขาก็เงียบไว้ในใจ
เพราะตรงนั้นเขาผิดกฎหมาย อันนั้นเขาผิดกฎหมายแน่นอนงั้นเขาก็ต้องบอกว่า ทัศนะยังใช้ไม่ได้ค่านิยมยังไม่ตรงกับที่เราต้องการความสามารถเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วคนนั้นตรงประเด็นมากกว่าเขามีวิธีการจะพูดเยอะแยะเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยมันอาจจะมีการให้ทำแบบฝึกหัดซึ่ง
ตรงประเด็นว่า
มันไม่ใช่เป็นกขคงที่จะนับข้อได้ว่าใครชนะข้อไหนอย่างไรนะคะเขาอาจจะให้สมมติให้เราลองเขียนบท
เขียนอะไรก็ได้เราไป
ไอ้การเขียนบทเนี่ยบทเราอาจจะดีกว่าแต่เขาจะไม่เอาเราเขาก็ให้คะแนนเราน้อยกว่าให้คนนั้นมากกว่าได้นะคะแล้วพอสัมภาษณ์อีกสัมภาษณ์มันก็ไม่มีกขคงที่จะมานั่งนับว่าก็ถูก10ข้อไอ้คนนั้นถูก5ข้อมันไม่ใช่
เขาให้คัดน้อยได้ บอกไม่ได้เลยใช่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รณรงค์มันก็เท่านั้นแหละค่ะ
เนาะก็ว่ายกตัวอย่างยกเรื่องนี้มาเพราะเนี่ยแหละจะคุยกันว่าในเมื่อมีกฎหมายออกมาแล้วเราจะทำยังไงให้คนในสังคมเนี่ยทราบแล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับเพศที่อยู่ตรงข้ามกับคุณเพศที่อยู่ตรงข้ามกับชายหญิง
คือ มันต้องทำให้ครบ KAP เลยนะคะ
อ่าฮะ
K คือ knowledge ต้องทำให้เขารู้ว่ามีกฎหมายฉบับนี้แล้วและเนื้อหากฎหมายว่าอะไร
อ่าฮะ
A ก็คือต้องรณรงค์เปลี่ยน attitude ของเขาที่มีความรู้สึกต่อต้านคนพวกนี้
อือฮึ
ส่วน P practice ก็คือการประพฤติปฏิบัติของเขาที่ไม่แสดงอาการรังเกียจรังงอนนะครับไม่แสดงอาการที่ไม่ชอบหรือว่าต่อต้านนี่คือ KAP ต้องรณรงค์ทั้ง3อย่างครับ
เนาะงั้นวันนี้ก็ต้องเหมือนกับช่วยกันครับคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยเราเห็นที่มันเกิดกับคนระดับมีการศึกษา หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาต้องรู้แต่นี่คือเป็นเรื่องของ attitude ที่ยังมีปัญหาอยู่
ใช่
ดังนั้นตอนนี้ มีเพศสภาพหลากหลายและ ได้รับการยอมรับโดยกฎหมายแล้วที่เหลือหน้าที่ของพวกเราแล้วล่ะคนที่เป็นเพศชายเองเป็นเพศหญิงเองและคนที่เป็นเพศทางเลือกต่างๆเองก็ต้องช่วยกันว่า มันมีคนดีและคนไม่ดีในทุกๆเพศ
ถูกต้องค่ะ
เนาะดังนั้น เห็นใจพวกเรานะครับเราก็เป็นคนคนหนึ่งในสังคมแล้วก็พยายามอยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เปิดประเด็นก็ดราม่าซะแล้วเอ้า
เหมือนเพลงที่พี่แต่งตอนพี่ทำละครเรื่องเจ้าไม่ใช่พี่มีเพลงนะ
ครับ
หากเป็นได้ อยากจะเป็นเช่นคนอื่นมิอาจฝืนใจตนทนมนมอง ใช่ไหม
เกิดมาไม่ทันไปดูที่นั่น <laughs> อยากให้ลองจบทั้งเพลงก็กลัวอาจารย์จะเหนื่อยจริงเอาจริงคนที่เป็นอย่างพวกเราเราก็รู้อยู่ว่าถ้าเลือกกลับไปได้ก็ฉันก็ขอเป็นผู้ชายธรรมดา
ใช่
มีลูกมีเมียเป็นหมด
ก็อยากเป็นเช่นคนอื่นมิอาจฝืนใจตนคนหม่นหมอง ดูสายตาคนอื่นที่เฝ้ามอง
ครับ
คอยจดจ้องเหยียดหยามประนามเรา คอยจดจ้องเหยียดหยามประนามเรา
คิดดูทุกขนาดไหนนี่คือละครเวทีที่อาจารย์ทำเมื่อเกือบ20 กว่า 30 ปีก่อน
ก็ใครอยากจะเพี้ยนพิสดาร เนี่ยนะเราไม่อยากเพี้ยนพิสดาร
นี่คนลุกไปเรื่อยๆ <laughs> นี่คุณผู้ชมคนลุกไปเรื่อยๆจริงคือก๊อฟยกเรื่องนี้มาแค่จะบอกแค่ว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องรู้ว่ามันมีเพศมากกว่าชายหญิงแล้วก็คนอื่นๆในทุกเพศสภาพเนี่ยมีคนดีและคนไม่ดีเหมือนกันหยุดเอากระเทยไปเป็นตัวตลกในละครจนคนจำว่าเราเป็นคนเพี้ยน
ใช่
เพราะจริงๆเราเป็นคนที่ทำอะไรต่างๆได้เหมือนคนปกตินะอาจารย์เนาะ
คือเวลาคนเขาบอกว่ากระเทยออกทีวีแล้วจะทำให้คนเลียนแบบ พี่บอกว่าถ้าเด็กคนนั้นคิดจะเลียนแบบกระเทยที่ได้ออกทีวีเด็กคนนั้นเป็นโรคจิต
ครับ
เพราะกระเทยเนี่ยถูกรังเกียจถูกเป็นตัวตลกนะถูกชิงชัง
ใครอยากจะเป็น
แล้วถ้าอยากเป็นแสดงเป็นโรคจิต
เนาะเราต้องอยากเป็นนางเอกไม่ได้อยากเป็นกระเทยในเรื่องนั้น่
ใช
อันนี้คือประเด็นที่เขามาเปิดกันแต่เดี๋ยวดูครับทีมงานเตรียม VTR ประเด็นดราม่าไว้เต็มเลยเชิญเลยครับ
ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ชาวหัวหินเอือมแพร่ภาพนักท่องเที่ยวย่ำสนามหญ้าอุทยานราชภัฏไม่แคร์แม้มีป้ายเตือน แฉน้ำตาลทรายแดงลวงโลก คลิปพิสูจน์น้ำตาลทรายแดงที่แท้น้ำตาลเคลือบสีจวกผู้ผลิตหลอกลวงผู้บริโภค แก๊งพ่อแม่ขาโหดยกพวกทำร้ายเด็กร้านเกม พ่อฉุนขาดพาพวกยำหนุ่มเทคนิคชุมพรหลังลูกร้องไห้ฟ้องเหตุเล่นเกมแพ้ Lion Air จ่อฟ้องหนุ่มแซวแอร์สาวเรื่องระเบิด ปากเป็นเหตุหนุ่มการรถไฟอ้างรู้เท่าไม่ถึงการแซวแอร์สาวพกบึ้มสายการบินจ่อฟ้องเหตุเครื่อง delay คนดราม่าบอกแอร์ทำเกินกว่าเหตุ ตอดฉุนเหตุหมอสมานเบรกลานเบียร์รับหน้าหนาว มีใบประกอบกิจการไม่ขายให้เด็กเปิดปิดตรงเวลาผิดตรงไหนตอดปิติซัดหมอสมานตบปากตัวเองเหตุชี้ลานเบียร์สอบผิดกฎหมาย วิจารณ์สนั่นรายการออนไลน์แรงเพื่อยอดวิว
เหล่าสาวๆบีโมร่วมกันในวันนี้ มีภารกิจให้ทั้ง 7 คนได้ร่วมกันทำ
เรียกเรตติ้งหัวหนังสือแนวเซ็กซี่ผุดไอเดียรวมเน็ตไอดอลแต่งตัว X ล่าอสุจิทั่วสยามอ้างบริจาคการกุศล
ค่ะขอน้ำอสุจิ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 หน่อยค่ะ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพวกหนูช่วยแบบอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะแล้ว
น้ำ
ใคร
นี่คือประเด็นดราม่าตลอดที่สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้อยากให้อยู่ในช่วงที่ VTR กำลังเคลื่อนไหวเลยคุณผู้ชม อาจารย์ถึงขั้นพูดออกมาว่า พ่อแม่คนเหล่านี้เป็นใคร เอาอย่างนี้สัปดาห์นี้ดราม่าจริงๆก็จะขออนุญาตพักเบรกเพื่อจะเตรียมตัวกันใครที่ชมประเด็นดราม่าไปแล้วอยากร่วมแสดงความคิดเห็นก็ 4642200 พักสักครู่เดียวเดี๋ยวเบรกหน้ามาดราม่ากันยาวๆแป๊บเดียวครับ